สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนสุหม้องสุบ่อนเด้อมื้อนี้ก็เป็นมื้อใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเดือนสิบสองบุญธาตุหลวงนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเลาะก็หมดมื้อแล้วพี่น้องเลาะ สามสี่ มื้อแล้วพี่น้องนี่แหละมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายท้ายสุดแต่ว่าตอนแลงก็ยังมีเด้อพี่น้องเด้อตอนแลงก็ยังเลาะเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเพิ่นจะจุดบั้งไฟธุเนาะเราจะพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมอีกเทื่อนึงแต่มื้อนี้ก็ถือว่าแบบก็มาสบายนำกันก่อนเนาะแต่เราใส่ก่อนนะเด้อพี่น้องเด้อเราใส่ก่อนนะเพราะว่าเราบ่มีคนถ่ายเราเราต้องได้มาใส่ก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งบรรยากาศเด้อคือว่ามื้อนี้นี่ยอมรับว่าคนหลายเพราะว่าปีหนึ่งมีเทื่อเดียวเนาะใส่บาตรหยาดน้ำก็คนหลายเด้อพี่น้องเด้อนั่นแหละไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเราจะย่างไปโซนด้านในแต่ว่าย่างไปฮอดธาตุหลวงบ่ได้พี่น้องเพราะว่าคนหลายแรงเนาะย่างบริเวณอ้อมแอ้มแถวนี้ครับพี่น้องได้เบิ่งได้ชมไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องโอเคพี่น้องนี่คือบรรยากาศเนาะบรรยากาศใส่บาตรหยาดน้ำเด้อพี่น้องเด้อยามเช้าๆเช้าๆนี่ยังบ่ฮอดเจ็ดโมงอะเนาะเอาว่าคนหลายเด้อคนหลายหลายเด้อหลายแรงพี่น้องเบิ่งนี่พู้นเนาะยอมรับว่าหลายเด้อ อยากจะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมย่างไปโซนด้านในพู้นคนหลายบ่พี่น้องนั่นแหละคนลาวชาวพุทธเนาะพี่น้องต้องมาใส่บาตรหยาดน้ำพี่น้องเออมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเด้อมื้อนี้ก็เนาะบ่ต้องว่าระยะห่างเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะบรรยากาศรู้สึกว่าคนหลายแรงเด้อมื้อนี้เนาะปีหนึ่งมีเทื่อเดียวก็ต้องมาพี่น้องเด้อมาเด้อมาเบิ่งเนาะมาใส่บาตรหยาดน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยนั่นแหละอืม
บ่แม่น้ำขิงบ่ได้มา
มาผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยนั่นแหละนี่นี่กำลังใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้อเราแบบว่าเราอยากใส่บ่ได้ก็ใส่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะจะตั้งบาตรเป็นบ่อนเป็นบ่อนเป็นโซนเป็นโซนอยากใส่บ่ได้ก็ใส่เนาะนั่นแหละอืมพี่น้องเด้อนี่ครับย่างเข้ามาโซนนี้ก็ซื้อธาตุหลวงได้เด้อพี่น้องนี่เห็นบ่บรรยากาศคนหลายหลายเด้อคนเห็นบ่เออนั่นแหละมาคนเดียวก็อยากสิสิเหงาๆสิง่อมๆหน่อยหนึ่งพี่น้องนั่นแหละเออมาคนเดียวเลยนี่ตอนนี้ยังเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นยังบ่ได้ไหว้พระรับศีลอยู่เนาะพี่น้องแต่เราจะย่างเข้าไปโซนด้านในเบิ่งหั้นเนาะแต่บัดกลับนี่ก็กลับยากเดะนี่บัดย่างกลับหั้นแหละเออเบิ่ง ใครแต่ว่าเราใส่บาตรแล้วล่ะพี่น้อง คันเราใส่บาตรบ่แล้วก็ยุ่งอยู่เด้ นั่นแหละ เราต้องใส่บาตรให้มันแล้วแล้วก็จะง่ายพี่น้อง ง่าย พู้นเบิ่งบรรยากาศเด้อ นี่พี่น้อง รู้สึกว่าคนหลายเด้อ หลายแรงคน น่าจะแม่นทางในพู้นนะ น่าจะแม่นคนเต็มแล้วเนาะ เริ่มสิล้นออกมานอกแล้วเด้อ นี่ทางนี้ก็คนหลายเด้อพี่น้องเด้อ นะกำลังเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ คนก็อาจจะย่างไปด้านในพี่น้อง ไปย่างไปทางโซนด้านในนำกันเนาะ มาเมื่อคืนนี้ก็คนหลายพี่น้อง ขึ้นมาใส่บาตรยามน้ำก็หลายเด้อ คนนะก็หลายเนาะ ก็หลายคือกันเนาะ คน คนเต็มเนาะพี่น้อง อยู่ด้านในเด้อ ปกติต้องได้มาแต่เช้าๆเนาะ เพราะว่ามาสวยแล้วก็บ่ได้มา มาสวยนี่ก็ด้านในเต็มหมดแล้วเด้อ ด้านในนี่ค่อนข้างว่าเต็มหมดแล้วคนเนาะ คน เด้อพี่น้องเด้อ มาคนเดียวก็อยากสิ สิเหงาๆง่อมๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เต็มหมดแล้วเห็นบ่ คลิปนี้เราถ่ายเราจะเอาลงพี่น้องพี่น้องเนาะ ถ่ายปุ๊บเอาลงปั๊บเลยพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นั่นแหละ ตักบาตรหยาดน้ำ เราจะให้พ่อแม่พี่น้องย่างไปพู้นเนาะ สร้างย่างไปโซนหั้นเนาะ โซนสุดๆแล้วก็ได้ย่างกลับเนาะ ย่างกลับเบิ่งบรรยากาศเด้อ บรรยากาศใส่บาตรหยาดน้ำ เริ่มย่างนี่คือบุญใส่บาตรยานำเนาะที่บุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นแบบว่าคนหลายเนาะครับตาหน้าแน่นอีหลีเนาะโอ้โหพู้นเจ้าโซนไทยเศรษฐาก็คือว่าคนหลายเนาะเราจะย่างเข้าไปโซนด้านในบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเราจะถ่ายให้พี่น้องเห็นโซนบรรยากาศด้านนอกอะเนาะพี่น้องเพราะว่าเข้าไปด้านในก็บ่ได้เด้อเพราะว่าคนหลายแรงเนาะเราจะได้ย่างกลับคืนพี่น้องเห็นบ่นี่ อ๋อ เราสิได้ย่างกลับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเข้าไปบ่ได้แล้วเนาะด้านนี้ก็เริ่มย่างไปบ่ได้แล้วเราจะถ่ายเบิ่งบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็น นี่ เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องนี่กล้องกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะพี่น้อง อืม ก็เพิ่นก็ทางนั้นก็ใส่บาตรคือกันเด้อพี่น้อง เด้อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกัน โอ้ย่างไปเนาะย่างเข้าไปโซนด้านในพี่น้อง อืม <coughs> ผู้ที่เขาจะผู้ที่ออกก็มีนะพี่น้องหลายเนาะเพราะว่าคนหลายเด้นี่ ใส่อยู่บ่ได้ก็ได้เด้อพี่น้องนั่นแหละ นี่พี่น้องนี่เพิ่นก็ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ย่างเข้าไปโซนด้านในพี่น้องเด้อเห็นบ่นี่เบิ่งบรรยากาศด้านนอกนี่ก็ยังบ่ทันสบายเนาะเป็นอย่างที่ไหว้พระรับศีลอยู่พี่น้องแต่เรานี่ใส่เรียบร้อยแล้วเรานี่นะ เราใส่เรียบร้อยแล้วเราใส่บาตรยาดำเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ใส่สวยมีการแออัดนะพี่น้องเออแออัดคนหลายมาก่อนก็ใส่ก่อนมารุ่นก็ใส่รุ่นพี่น้องง่ายๆง่ายๆเออ สบายๆ อืม คือว่า ด้านนี้ก็คนหลายอยู่เดะคนหลายเนาะเราจะย่างสิได้ย่างกลับเลยพี่น้องเพราะว่าแบบเข้าไปโซนด้านในบ่ได้เพราะว่าแออัดแรงเนาะเต็มอยู่เนาะเต็มแล้ว เออเข้าบ่ได้โซนนั้นนะ อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะเราเราเบิ่งบรรยากาศซะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันซะ อืม พี่น้องพู้น ด้านนั้นก็แม่นเนาะ ด้านนั้นก็เป็นใส่บาตรคือกันเด้อ ด้านนั้นเด้อพี่น้อง พู้น คนหลายบ่พี่น้อง นั่นน่ะ อืม นี่พี่น้อง นี่ หลายพี่น้อง หลายบ่พู้น อืม นี่คนกำลังย่างเข้ามาพี่น้องเนาะ กำลังย่างเข้ามาเด้อ คนเห็นบ่ พู้น กำลังย่างเข้ามาด้านใน แต่ว่าด้านในนี่เริ่มสิเข้าบ่ได้แล้ว แออัดแรงพี่น้องเด้อ ก็สิได้ใส่อยู่แถวนอกๆเนาะ ใส่แถวนอกๆสบายกว่าพี่น้อง นั่นแหละ
แก่ประชาชนทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ อีกประการหนึ่ง จะขออุทิศกุศลผลทานทั้งหลายเหล่านี้ ไปให้แก่ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย หมายมี บุรมกษัตริย์ พระเจ้าชัยเสถาธิราช
อืม
บรรพบุรุ
ไปบ่ได้แล้วนะ
ษ บูรพาจารย์
น่าจะไปบ่ได้แล้วพี่น้อง คนหลายแรงนะจักสิข้ามไปทางใดพี่น้องเด้อ
เจ้าที่เจ้า
บัดกลับ กลับยากแล้วนี่นะ
ทัพละ
นั่นแหละ เริ่มกลับยากแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ราชา
เออ
เทพาอารักษ์
สิได้กลับพี่น้องพู้น
ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ได้ย่างกลับพี่น้องเอ้ย นี่เด้อพี่น้องสิได้ย่างกลับเนาะพี่น้องเนาะ การใส่บาตรยามดำของเราก็ได้ส่งมาพักผ่อนพี่น้องเด้อ ก็สิได้ย่างกลับแล้วบัดนี้นะ เออ นั่นแหละ บ่เป็นหยัง
สาธุ ลำดับต่อไปเป็นการขึ้น
สิได้ย่างกลับแล้วพี่น้อง คือว่าก็เฮาใส่ก่อนเนาะ
เรียนกันเทศบูชาธรรม
มาก่อนใส่ก่อนพี่น้องกลับก่อนพี่น้อง
การบูชาธรรมแก่คณะสงฆ์ ขออนุญาตเชิญการนำคณะสงฆ์ของเราขึ้นมาโดยพร้อมเพรียงกันจะได้จะได้การรูปเป็นทีละเม็ดทั้งนี้พระอาจารย์
คนนี่หลายหลายเด้อ หลายแรงเนาะ คนก็กำลังเข้ามาพี่น้องคนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาเด้อพู้น
อันดับหนึ่งขอพิธีเจริญพรพระทานทองลุนสีสุริประธานประเทศสปปลาวขึ้นเส้นนำปัจจัยทายธรรมแก่อาจารย์ใหญ่มหาสมาคม สอง ขอเป็นเกียรติเจริญพรพระท่านไชยสุนทร พรหมวิหาร ประธานสภาแห่งชาติแห่ง สปป ลาว ขึ้นเขียนบานปัจจัย
ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวพี่น้องบุญธาตุหลวงพี่น้องก็ต้องได้มาพี่น้อง
มหาวชิเสง
มาแล้วพี่น้องต้องมาได้
สาม ขอเป็นเกียรติเจริญพรท่านปริญญาเอก
มาสบายยาดำเด้อพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ
ศิโร พุทธกูล ประธานสภา
โอ้ยคนหลายพี่น้องเอ้ย
เขียนบานปัจจัยบูชาธรรมแก่พระเจ้าแม่มหาเวทเสนัย อันดับสี่ ขอเป็นเกียรติเจริญพรท่านอนุภาพ จุลลม ประธานสภา
ส่วนหลายเพิ่นจะย่างเข้าไปโซนด้านในพี่น้องหลังจากคนโซนด้านในหลายแล้วก็สิได้ออกมานอกแล้วมาใส่อยู่โซนนอกๆพี่พี่น้องแต่ว่าใส่อยู่โซนด้านนอกด้านในก็คือกันพี่น้องเอ้ยคือกันเนาะนั่นแหละ เออ โอ้ยพี่น้อง หลายบ่พี่น้อง โอ้ กำลังจะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเด้อบรรยากาศเนาะ เราย่างเข้าไป ด้านในแล้วก็มาถ่ายให้โซนด้านนอกให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าได้เห็นได้ชมเนาะ ถือว่าฮีตคองประเพณีพี่น้องฮีตคองประฮีตคองประเพณีลาวพี่น้อง คนลาวชาวพุทธเด้อพี่น้องต้องถือเนาะพี่น้องถือศาสนาพุทธนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ นี่คือวงพี่น้องวงที่เราเบิ่งเมื่อคืนนี้เนาะวงดนตรีเราเบิ่งเมื่อคืนนี้วงนี้แหละ บึ้มตึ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 มตลอดเนาะนั่นแหละ เออ นี่พี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ยสิได้ย่างกลับแล้วบัดนี้พี่น้อง สมมาพาควรสิได้ย่างกลับเด้บัดนี้ย่างกลับ ห้องกลับหอไปตัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อพี่น้องเด้อ การสบายใจนำของเราเนาะ นั่นแหละ นี่ก็กำลังทาพี่น้องกำลังทาสบายเด้ นั่นแหละ อืม อืม โอเคเด้อพี่น้องเด้อการสบายใจนำของเราก็ได้ สมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเบิ่งโซนด้านในโซนด้านนอกก็ได้ย่างให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมหมดแล้วเด้อมีแต่ว่าเราสิไปตัดให้ มีแต่เราสิไปตัดเนาะแล้วก็ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเบิ่งบรรยากาศสบายใจนำฮีตของประเพณีพี่น้องนะบ่ละ ฮีตทำมองบ่ละของหาเซาในพี่น้องเด้ออันนั้นแหละเด้อพี่น้องเด้อไปตัดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเนาะพี่น้องเนาะคนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาเด้อหลั่งไหลเข้ามาคนลาวชาวพุทธประมาณเก้าโมงสิบโมงก็น่าจะแล้วพี่น้องแต่ปัจจุบันเนี่ยก็น่าเจ็ดโมงพี่น้องเด้อ นั่นแหละพี่น้องเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามช่องเฮาหลายๆเด้อขอบใจน้องเข้ามาติดตามพี่น้องเนาะขอบใจหลายเด้อพี่น้องเด้อขอบใจขอบใจพี่น้องนั่นเออ